สวัสดีครับผม มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันครับ กำลังแกงเห็ด ผมก็อยู่กับเชฟผู้เก่านี่นะครับ เชฟ
ครับผม
เชิญนะ กำลังจูไฟอยู่
โอ้ ควัน
โอ้ ควันว่าซั่น เชฟว่า ควันเข้าตาแล้ว บ่แม่นความร้อนเข้าตาเด้ ควันเข้าตา อยู่กับลุงนพ ลูกอีสานบ้านโพนทอง ช่องมาริโอ กับเชฟผมผู้เก่านี่แหละครับ นั่น มันยังบ่แล้ว มันยังบ่แล้ว
มันเหลือใจครับ เผย มันเหลือใจ เผย เผยมันเนี่ย
เออ ไปเลย ไปเลย มอดิบ้านมอดิแดงกัน
บอกให้มันฮู้เนี่ยว่าเป็นผู้ใด เป็นผู้หน้าตาจังได๋ บอกมัน ให้มันกระจ่างเนี่ย ให้มันเซาคาใจมันเนี่ย มันก็สิอักกาเลือดตายเลย
เออ ปล่อยมันอักเลือดตายเลย
โอ้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวเห็นมึงเลยของแท้เลย
ยอม
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วกัน
เดี๋ยวจะสิ
มาครับ มา มากินแกงเห็ดนำกันครับ มื้อนี้รวมก็สิบอกบุญเก่าแหละครับ วันที่ 23 24 มากินข้าวปุ้นนะครับเด้อ มาบุญเดือน 4 กินข้าวปุ้น
ผู้ใดเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ผู้ใดเฮ็ด แซ่บๆ เด้อ
นี่ครับ ต้นตำรับ น้ำปลาแดก บ่ใส่น้ำปลา กำลังฝานบักหุ่งอยู่
อันน้ำปลาแดกใส่น้ำปลาเนี่ย เออ น้ำปลาแดก
เออ นี่ก็ตำบักหุ่งบ่ใส่น้ำปลา ต้นตำรับ นี่ครับ มาจากเมืองลาวด้วยนี่ ลาวแท้ๆ เดี๋ยว
ของแท้ ของแท้
จับลาวก่อน จับลาวแล้ว
ของแท้ ของแท้
ของแท้ ของแท้ ของแท้ ของแท้นี่หว่า ของแท้ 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 ของแท้นี่หว่า มื้อนี้เพิ่นบ่จักหน่วย เอากัดจักหน่วยมื้อนี้
จักห้าหกหน่วย
ปาดโธ่
จะเบิดบ่
ปาดโธ่ ใส่ นี่ก็อันนี้เครื่องปรุงมันนะครับนี่ บ่อนวะ บ่อนหวาน ใส่บ่อนหวานพร้อม แซ่บๆ นำกันครับผม
ใจมึงเนาะ
แม่นแกง เนาะ แม่นแกงเห็ดหรือแกงหยังเนาะครับนี่ครับ ควนกระดอกกระเดี่ยว โอ้ ตาย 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 โอ้
แกง มึงหิวครับ มึงหิวเป็นตาตายกูหมู่กระดอกเนาะ
แกงเห็ด ผู้จูฟื้นกระจูกระดอกกระเดี่ยว โอ้
บ่ทันใจมึงเนาะ
ตำบักหุ่ง กินกับแกงเห็ด โอ้ย เบิดเท่านั้นครับ ของแท้ ของแท้ ของแท้นี่หว่า สูตรเวียงจันทน์
อันนี้เขาเรียกอันมะนาวนะคะ
เออ ฮู้จักอยู่ บ่ต้องเว้า ก็สิบักนาวหั่นล่ะ นี่เขาเรียกมะเขือเทศวะ
อันนี้เขาเอิ้นหมากเล่นค่ะ
หมากเล่นมันคือมะเขือเทศวะ
หมากเล่น หมากเล่น บ่แม่นมะเขือเทศเด้อ มะเล่น
นี่แหละ นะครับ ตำบักหุ่งสูตรเวียงจันทน์ บ่ต้องใส่น้ำปลา
เอาหน่อยๆ ครับ แซ่บพอ ไม่ต้องเอาหลาย
แล้วแต่เจ้าแม่ค้า มึง โอ้ น้ำปลาแดกเพิ่นมั้งครับ โอ้ ได้กินบ่น้อ พี่น้องกล้องพุ่นน่ะ เสียผมจนเสียผมจามเนาะ แต่ข้าบ่ใครเสียผมจามไหมล่ะ เฮ้ย เสียผมจามไหมล่ะ จะข้าบ่คัก ของแท้ ของแท้ ของแท้นี่หว่า เดี๋ยวจานมาใส่ จานมาใส่ คือแบบด่วนอาจารย์ ฟังเสียงขวดลูกครับ ขวดโคกขวดสากใส่กันอีกแล้ว โอ้ย มาเด้อครับเด้อ กินตำบักหุ่งกับแกงเห็ด เว้ย ของแท้ ของแท้ ของแท้นี่หว่า
มาค่ะพี่น้อง
เออ พอดีมาอยู่ เย็นๆ
ครับ เอาห่างๆ เนี่ย
มาครับมา บัดนี้ได้เวลารับประทานอาหารแล้ว ตำบักหุ่ง แกงเห็ด เฮ้ย คักแล้ว คักแล้ว มาเข้ามาแซ่บๆ นำกัน เสียผมเข้าห้องน้ำอยู่
กินกันอยู่เลยพี่น้อง ไปอยู่
ตัว มานัวคักแท้วะ
จางเขาว่าจางนี่
จางมึงเอาน้ำปลามาใส่ทำไม
บอกอันนี้ก็แซ่บเนี่ย
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวว่าจาง
ตัว
อย่าฟ้าวว่าจาง มันบ่ได้กินคือ
มันบ่จางดอก
มันเข้มแล้วสิบอกนี่
มันคนมักตีซื่อ
เฮ็ดนั่น ซ้ำนี่มันเป็นน้ำซุปพอดีแล้วนั่น
พี่มานั่งพี่ ไปนั่งขวางเรา
รอ
โต๊ะนั่งพุ่น
อยากนั่งใกล้มาริโอแล้ว
อันนั่งข้างนี่ก็ใกล้อยู่แหม หายากอันนี้
หลายอย่างมึง แกงเห็ดครับ แกงเห็ด
นั่งสดก่อนหมู่ ว่ามันตีหน้าตีหลัง
โอ้ย
แล้วถ่ายคลิปมึงว่าดูหลาย
นี่แหละครับ สมบัติอัดผู้ดูเนี่ยโบกมือไปอยู่นี่
ฝีมือไผครับ เชฟไหน
นี่ครับ
ในหน้าตาเชฟผู้เฮ็ดบ่ครับนี่
หน่อยเมียดา
นี่หน่อยเมียดาครับ เออ สวัสดีครับ พี่น้อง
โอ้ แซ่บคัก อ๋อ แซ่บคักแซ่บวะ
เอาตีนออกเด้อ ฮ้อนแล้วนี่
กินได้หลายคนนี่
นี่แหละมันจังแม่นกินข้าว
ยังเบิดเท่านั้นครับ ทั้งแซ่บ มาเด้อครับเด้อ
ตุ้มโฮม
FC
ตุ้มโฮมได้กินครับ
FC ลุงนพ
ตุ้มโฮมกินข้าว
ทางฝรั่งเศส โนเกียได้กินบ่เนาะ แกงเห็ดนี่เนาะ แกงเห็ดบด มาเด้อโนเกียเอ้ย อ๋อ แซ่บ
สงกรานต์เอาสิมาบอกไอ้เหี้ย
เดือน 10 เดี๋ยวมา
เดียว
อย่าคนเฮาอย่าไปว่าให้เจ้าของว่าวาสนาหน่อย อยากกินหยังก็ได้กินนี่ เห็นบ่เนี่ย บุญหลายคักบ่ อย่าไปเว้าให้เจ้าของน้อยใจ วาสนาหลายบ่จะว่ามื้อ อยากแกงเห็ดก็ได้กินแกงเห็ดเนาะ
เออ
วาสนาดีคักแล้ว
เห็ดบด เอิ้นเห็ดบดบ่ เห็ดหยัง เห็ดขอนขาวติ
เห็ดขอนขาว
เห็ดบดบ่ นี่ครับ
เห็ดบดคือเห็ดกระด้าง
บ่ เห็ดบด นี่ครับ โอ้ แซ่บครับ โอ้ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งก็ดี
เฮ็ดแบบฝรั่งเลย เฮ็ดแบบเป็นภัตตาคารเลย แกงเห็ด ตอนหอยไข่มาให้เห็นบดให้ละเอียดเบิด ตอนพริกคือกัน คักบ่ ให้สดแต่ตอนเห็ดกับตอนบอนเลย
นี่ลดความดัน ให้เป็นลดความดันให้กินใบนี้เด้อกับตำบักหุ่ง
บ่
โหระพาลดความดันค่ะ ลดความดันในเลือด
มาเด้อครับเด้อ
บ่กินเนาะ
เอฟซีลุงนพ ฝากบอกบุญอีกเทื่อหนึ่ง
แข็งเทื่อแล้ว มันบ่ดันขึ้น
วันที่ 23 24 มาบุญเดือน 4 มากินข้าวปุ้นมาบุญเดือน 4 ครับ วันที่ 23 24 บ้านลุงนพเด้อครับเด้อ ฝากบอกเอฟซี ฝากบอกบุญเอฟซีนำวันที่ 23 24 โอ้ แซ่บ
ดีใจเบิดว่าจะได้เห็นหน้าผู้สาว
ซุมเขาเจ้ากินก้อยกินลาบดีๆ กินโหระพาหลายๆ ฤดู ของตาย
อาบง
เพราะว่าความดันมันลดลง
โอ้
มันเลยบ่แข็งโต
โอ้ย บอกได้อ อย่ากินเด้อ
เข้าแม่
ครับผม คลิปนี้ก็ฝาก
แกงเห็ดได้
กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ
แกงเห็ดครับ
ลุงนพ ลูกอีสานบ้านโพนทอง ช่องมาริโอ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ